มาดูพี่ชายงมหอยกันว่าจะได้หอยเยอะมากขนาดไหนนะคะ တီမစ် ဢၼ်တၢင်းၵႂၢမ်းထႆးပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ႁႃႉ หอยอีเนี่ย หอยจุ๊บ <laughs> เพราะว่าเขาเอาไปแกงแล้วก็จุ๊บเนาะ หลายๆ วะ นั่นมันแต่ละ เอามาแต่นี่ มานี่ มาให้ดูใกล้ๆ เลย ก็พอแกงอยู่นะคะ หนึ่งหม้อเนาะ หนึ่งหม้อนะคะ วันนี้ได้ทานเมนูหอยจุ๊บกับเมนูปลานะคะ ปลาก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ พี่ชายเป็นคนเสียสละลงงมให้ <laughs> แต่นกแก้วไม่ลงนะคะ เพราะว่าน้ำลึกเนาะ กลัวลื่นล้มลงไปมันก็ไม่ค่อยโอเคอะไรแบบนี้นะคะ นี่เลย มางมหอยด้วยกันค่ะ มาลงงมหอยที่แบบนี้ด้วยกันนะคะ ไม่รู้ว่าที่ไทยจะมีหอยแบบนี้หรือเปล่า น่าจะมีอยู่เหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าเรียกชื่ออะไรนะคะ ก็ฝากทุกคนนั้นคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ว่าหอยชนิดนี้เรียกว่าหอยอะไรนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ หอยอะไรเว้น